สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีกิจกรรมใหม่ของแอป TikTok มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่ากิจกรรมใหม่นี้นะคะ มีอะไรบ้างนะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
Jack it up.
สำหรับกิจกรรมใหม่ของทาง TikTok นี้นะคะ ก็คือ การเชิญเพื่อนนั่นเองนะคะ เชิญเพื่อน ห้า คน เราสามารถรับเงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นช่องๆแบบนี้ ห้า ช่องนะ แต่มีเงื่อนไขนะคะ สมาชิกฟังให้ดีนะ เพราะมีสมาชิกหลายๆคนเลย ถามเข้ามาว่าทำไมแนะนำเพื่อนหนึ่งคนนะคะ ยังได้แปดสิบ บาทนะคะ แอดจะบอกตามนี้นะคะ ก็คือ ในส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะคะ รายได้ที่เราแนะนำเพื่อนคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า เมื่อเพื่อนสมัครต่อเราสำเร็จนะ เราจะมีรายได้เราจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะคะ ฟังให้ดีนะคะ เราจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท และเราจะได้ หนึ่งพัน ตรงนี้ได้ยังไงนะคะ สมาชิกมาดูตรงนี้นะคะ กิจกรรมใหม่นี้ยังไม่มีใครมาสมัครต่อแอดนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นเลทกิจกรรมเดิมอยู่นะคะ แต่ก็คือมีเงื่อนไขเหมือนกันนะ ฟังดีๆนะคะ สมาชิก ก็คือเพื่อนที่เราแนะนำนะ เพื่อนที่เราแนะนำ เขาทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ แล้วก็ทำการใช้งานแอป ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอก็ตามนะคะ ถ้าครบสามวันนะ ถ้าครบสามวันเราก็จะได้แต้มตามนี้เลยนะคะ ถ้าครบเจ็ดวันนะ ถ้าเขาเข้าใช้งานทุกวันแล้วก็ดูคลิป เราก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ เจ็ดวันนะ ก็จะมีแต้มขึ้น ถ้าเป็นกิจกรรมใหม่นะ ถ้าเพื่อนสมัครสมัครเข้ามาในช่วงกิจกรรมใหม่ก็คือ ห้าคน ห้าพัน นั้น แต้มตรงนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ และตรง สิบสี่ วันนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะ รวมๆแล้วนะคะ ถ้าสมาชิกที่เราแนะนำนะ ทำการใช้งานแอป TikTok ครบ สิบสี่ วัน ทั้งห้าคนนี้นะ ทั้งห้าคนนี้ครบ สิบสี่ วัน เราจะได้เงินรวมทั้งหมด เป็น ห้าพัน บาท จากปกติกิจกรรมที่แล้วนะ ก็ได้แค่ สองพัน เองนะคะ แต่ตอนนี้ทางแอป TikTok เขาก็เพิ่มในเงินรางวัลตรงนี้ขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือ ห้า คนนี้ที่เราแนะนำใช้งานแอป TikTok ติดต่อกัน สิบสี่ วันนะ ทั้งหมดเลยนะ ทั้งห้าคนนี้ สิบสี่ วันเราก็จะได้เงินรวมทั้งหมด ห้าพัน นะคะ ดังนั้น ถ้าเพื่อนสมัครต่อลิงก์เราทีแรกเลยโหลดแอปสำเร็จ เราก็จะได้ค่าเชิญอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะ ถ้าจะได้ตามตรงนี้ก็คือ เพื่อนที่เราแนะนำนั้นต้องเข้าใช้งานแอปครบ สิบสี่ วันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเพื่อนที่เราแนะนำก็ เราก็แนะนำเขาอีกทีนะว่าให้เขา ดูคลิปวิดีโออย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวันนะ ส่วนการดูคลิปนะ ดูคลิปให้สมาชิก ต้องกดไปที่ตรงนี้นะคำว่ารับชม จากนั้นนะทางแอปเขาก็จะเด้งไปที่หน้าฟีดของเราแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอที่ทางแอปเขาแนะนำมานะ อย่ากดอย่ากดออกไปดูเลย เพราะว่าเขาจะไม่นับแต้มให้เรานะคะ ดังนั้นสมาชิกจะดูคลิปแต่ละครั้งเพื่อที่จะได้แต้มนั้น สมาชิกต้องกดคำว่ารับชมนะ รับชม รับชมก่อนทุกครั้งนะ แบบนี้ เห็นไหมคะ แบบนี้ เมื่อเราเปิดนะคะ เมื่อเราเปิดคลิป ตรงนี้เหรียญตรงนี้ก็จะหมุนนะ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆ
Occupation occupation.
แบบนี้เห็นไหมคะ
ก็พากระต่ายไปขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
จะเป็นสีเขียวแบบนี้
ที่มันมีข่าวค่ะว่ากระต่ายขึ้นเครื่องบินครั้งแรกตอนนั้นหนูก็
ทุกคน
ทุกคนว่าไง
แต่รีวิวอะไรที่เกี่ยวกับ
สมาชิกก็สามารถที่จะเลื่อนดูวิดีโอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แต้มมานั่นเองนะ ดังนั้นนะสมาชิกที่ ชอบสะสมแต้มนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปได้นะ ส่วนสมาชิกคนไหนที่แนะนำเพื่อนเก่งๆ ก็แอดขอแนะนำว่าให้คัดลอกลิงก์ของเรานะ กดคำว่าเชิญตรงนี้ แล้วก็ให้คัดลอกลิงก์ของเรานะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม ไลน์ ตามกลุ่ม Facebook เกี่ยวกับงานออนไลน์ต่างๆนะ คัดลอกลิงก์ของเรา จากนั้นนะให้สมาชิกที่เราแนะนำนั้น ให้คัดลอกลิงก์อีกทีนะ ไป เปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะ เมื่อเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome แล้วก็จะได้เจอหน้าตาแบบนี้ จากนั้นนะคะให้สมาชิกที่เราแนะนำนั้นทำการดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะคะ แล้วแอปก็จะลิงก์ไปที่ Play Store เลย จากนั้นก็ให้สมาชิกที่เราแนะนำนั้นทำการ ติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งแอปให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการสมัครนะ แล้วก็ยอมรับข้อตกลงต่างๆนะคะ คนที่จะสมัครนะคะเล่นแอป TikTok ได้นะ ต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีนะ ดังนั้นเวลาสมัครต้องตั้งค่าอายุให้มากกว่า สิบแปด ปีนั่นเองนะคะ ถ้าต่ำกว่านั้นนะคะเราอาจจะไม่ได้รับเงินรางวัลจากการเชิญเพื่อนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะที่สมาชิกถามเข้ามาว่าทำไมเชิญเพื่อนแล้วไม่ได้เงินนั่นเองนะคะ สำหรับกิจกรรมเชิญเพื่อนนะคะ ห้าคนรับ ห้าพัน บาทนี้นะ มีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า นี้นะ หลังจากหมดกิจกรรมนี้แล้วนะคะ ก็ให้สมาชิกรีบๆถอนเงินออกมานะ เพราะว่าแอดก็ไม่แน่ใจว่าทางแอปเขาจะต่อกิจกรรมอีกหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าทางแอปเขาไม่มีกิจกรรมต่อ สมาชิกก็ต้องรีบถอนเงินออกมานะคะ ภายในเจ็ดวันนี้สมาชิกต้องรีบถอนเงินออกมานะ เพราะว่าถ้าสมาชิกไม่ถอนเงินออกมานะคะ จำนวนเงินตรงนี้ของสมาชิกนะคะ ถ้าสมาชิกไม่ถอนเงินออกมานะจำนวนเงินของสมาชิกตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์นะคะ เพราะว่าตามเงื่อนไขและข้อตกลงของทางแอปเขาก็ได้เขียนไว้แล้วนะว่า ถ้าภายในเจ็ดวันหลังหมดกิจกรรมนะ เขาก็จะ ตรงนี้เงินจะหายไปหมดเลยนะ เขาจึงบอกให้เราว่ารีบๆถอนเงินออกมานั่นเองนะคะ ก็คือเขาได้แจ้งไว้ในข้อกำหนดแล้วนะ สมาชิกก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านดูได้นะคะ ส่วนการเชิญเพื่อนนะ ถ้าเราเชิญเพื่อนสำเร็จนะคะ ก็จะมีชื่อขึ้นตรงนี้ ที่เป็นช่องๆนี้นะ และดูอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือด้านล่างนี้นะคะ เพื่อนที่คุณเชิญตรงนี้ก็จะมีรายชื่ออยู่นะ สามารถกดดูเพิ่มเติมได้เลย ก็เลื่อนนะคะ เวลาที่สมาชิกที่เราแนะนำอ่ะเขาเขาแบบเขาดูวิดีโอนะคะ ก็จะมี การนับวันให้เราตรวจสอบได้ด้วยนะ ว่าคนไหน ใช้งานครบ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วันนะ ก็เลื่อนดูตรงนี้เลย ส่วนที่ไม่มี ไม่มีจำนวนวันขึ้นตรงนี้ก็คือเขาไม่ได้ดูนะ เขาสมัครเข้ามาเฉยๆแล้วเขาไม่ได้ดูนะ เห็นไหมจำนวนวันไม่ขึ้น แต่ถ้าใครดูและมีวันที่สี่ วันที่สาม วันที่สองเนี่ย ก็แสดงว่าเขาก็ใช้งานและดูวิดีโออยู่นะคะ ส่วนคำถามที่ว่าเพื่อนใช้งานครบ สิบสี่ วันแล้วทำไมไม่ได้แต้ม สมาชิกมาดูตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ สมาชิกที่เราเชิญแต่ละคนนั้นนะคะ เขาจะมีตรงนี้อยู่นะหมดอายุ เพื่อนที่เราเชิญนะ ถ้าเขาดูวิดีโอแล้วนะไม่ทันเวลามันหมดอายุก่อนเราก็ไม่ได้นะ เห็นไหม คนนี้ก็หมดอายุแล้ว หมดอายุวันที่ห้านั่นเอง เห็นไหม มันจะมีวันหมดอายุอยู่นะ ดังนั้น เราก็ไม่ได้แต้มนั่นเองนะ เห็นไหม มันจะมีวันหมดอายุอยู่ วันที่ห้านี่หลายคนเลย ก็คือเขาไม่ดูวิดีโอเราก็ชวดเงินตรงนี้ไปนะ ก็ไม่ได้ ดังนั้น เพื่อนคนไหนที่เราแนะนำก็ให้เขาอะดูคลิปวิดีโอให้จบนะคะ ดูคลิปวิดีโอแล้วก็พยายามให้เขาใช้งานครบ สิบสี่ วันเราถึงจะได้แต้มจากเขาในส่วนนี้ด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้มันมีวันหมดอายุเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดนะคะตอนนี้สำหรับการเชิญเพื่อน ห้า คนนะคะ รับสูงสุด ห้าพัน บาทก็ยังสามารถทำได้จนถึงวันที่เก้านะ หลังจากวันที่เก้าไม่รู้ว่าทางแอปจะหยุดกิจกรรมหรือว่าจะต่อกิจกรรมมาในรูปแบบหน้าตาแบบไหนก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะ ตอนนี้นะคะก็รีบๆแนะนำเพื่อนแล้วก็เพื่อจะได้รับเงินรางวัลดีกว่านะคะโอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่มีคำถามนะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลย ส่วนการคอมเมนต์ให้เป็นคอมเมนต์ของตัวเองนะ อย่าไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของคนอื่นนะ เพราะว่าแอดจะไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ และสมาชิกก็จะไม่ได้รับคำตอบด้วยนะ ดังนั้นการคอมเมนต์ก็ให้คอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ของตัวเองนะ และถ้าใครจะถามคำถามใหม่ก็ให้เป็นคอมเมนต์ใหม่ไปเลย ไม่ต้องมาคอมเมนต์ซับซ้อนนะคะ เพราะว่าแอดหาไม่เจอคอมเมนต์เยอะมากนะคะโอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ